ที่การศึกษาประถมศึกษาประเภทเขตหนึ่งครับ
ค่ะ ส่วนดิฉันนะคะ นางสาวนภณัฐนวลใยค่ะ ศึกษาธิการจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เราสองคนจะทำหน้าที่เป็นพิธีกรประจำวันนี้นะคะ
ครับ ก็ผ่านมาแล้วนะครับวันนี้เป็นวันจันทร์ก็ ผ่านมากี่วันแล้วนะครับตอนนี้ครับ
โอ้ยไม่ได้นับเลยค่ะ
<laughs> วันนี้
นับแต่วันจะกลับอย่างเดียวค่ะ
น่าจะวันจะกลับอย่างเดียวนะครับเมื่อวานก็หลายกลุ่มนะครับก็ได้ออกไป ดูแล พระอาจารย์นะครับที่เป็นวิทยากรพี่เลี้ยงกันนะครับหลายๆกลุ่มก็ คงจะได้สร้างเครือข่ายเนาะในการที่จะไป ผูกสัมพันธ์กันมากขึ้นครับ
ค่ะแล้วเมื่อวานนะคะ ถ้าเกิดใครได้ออกไปข้างนอกนะคะ จะได้สัมผัสอากาศเย็นๆนะคะ เช้านี้อากาศเย็นก็ยังมีอยู่นะคะ ก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันเย็น มันเย็น มันเย็นขึ้นเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เมื่อเช้าอะค่ะ เช็คจากเอ่ออุณหภูมิอะค่ะ ปรากฏว่าที่นี่เนี่ย อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะ
ครับ แต่ก็ถ้าเป็นทางภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะดอยอินทนนท์นะครับศึกษาจอยก็จะอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ
โอ้ย เจ็ด องศาเองค่ะ น่าไปท่องเที่ยวมากเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ
ใช่ครับ <laughs> ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลเขาเรียกอะไร ลองวีคเอนเนาะ บางโรงเรียนนี่ สอนชดเชยแล้วนะครับจะลาจะปิดการเรียนการสอนถึงเจ็ดวันเลยนะครับก็มีแต่ของเรานี่ก็วันที่ยี่สิบห้าเนาะวันสุดท้ายเราก็จะได้กลับไป ฉลอง วันปีใหม่กับครอบครัวครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากวันเอ่อปีใหม่แล้วที่จะเป็น Long Weekend นะคะ ก็จะเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขค่ะ ช่วงคริสต์มาสค่ะ เทศกาลที่มีแต่รอยยิ้มนะคะ แล้วก็มีการมอบของขวัญให้ของขวัญด้วยกันด้วยค่ะ
ใช่ครับก็เป็นเทศกาลที่พวกเราจะมีความสุขอยู่กับครอบครัวช่วงนี้นะครับหลังจากเรา เอ่อ ได้กลับเขตแล้วก็คงจะมีงานสำคัญอย่างเช่นกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ นะครับสัปดาห์ที่วันเสาร์ที่สองของสัปดาห์แล้วก็วันวันครูอีกเนาะ
ใช่ค่ะ มีเด็กกับครูนะคะ
มีเด็กกับครูซึ่งใช่ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของผู้บริหารของเรานะครับที่จะ
คู่กันเลย
ก็จะต้องไปเตรียมวางแผนนะครับการจัดงานทางงานวันเด็กและงานวันครูครับ
อืม แล้วก็เอ่อก่อนวันเด็กวันครูนะคะ ก็ให้โอกาสได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อนกันเต็มที่นะคะ กลับมาก็จะเป็นโอกาสเอ่อเป็นเป็นงานสำคัญนะคะ ของกระทรวงศึกษาธิการเลย เพราะว่าเด็กก็คือเป็นอนาคตของชาติ แล้วงานของพวกเราเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเด็กด้วยนะคะ
ใช่ครับเมื่อวานนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้จากคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านนะครับอย่างเช่นภาคเช้านะครับเราก็ได้รับแนวความคิดจากท่านอดีตผู้ช่วยเลขานะครับสุรินทร์มั่นประสงค์ในเรื่องของการคิดเชิงกลยุทธ์ก็พวกเราก็คงนำไปปรับใช้ในการบริหารงานนะครับภาคบ่ายก็จะเป็นเรื่องของ ภาษาอังกฤษนะครับก็มีความสำคัญที่เราจะสื่อสารกับ ข้าราชการครูในในสังกัดเราว่า ตอนนี้เทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับก็ต้องใช้ภาษาเป็นการสื่อสารนะครับแล้วภาคกลางคืนก็ได้รับความรู้จาก คณะครูนะครับใน สำนักงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นอย่างดีนะครับเราก็ได้เรียนวิธีการตัดต่อ
อ๋อได้ได้
วิดีโอด้วยโปรแกรมอะไรนะครับโปรแกรม
โปรแกรม CapCut ค่ะ
คัดคัด
ได้ทำกันหรือยังคะ CapCut วันนี้ถ้าใครยังไม่ทำเราต้องไปถ่ายวิดีโอนะคะแล้วเอามาใช้ในในการทำกิจกรรมนี้กันนะคะ
ก็เป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์นะครับบางทีเราก็ไม่ต้องไปพึ่งลูกน้องเนาะถ้าทำเองง่ายๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถอัปโหลดงานของเราลง TikTok หรือใน Facebook อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ก็เป็นประโยชน์ที่ทางผู้บริหารการศึกษาสามารถนำไปปรับใช้ได้แล้ววันนี้เราจะมีอะไรบ้างครับ
โอ้วันนี้กิจกรรมแน่นๆเลยนะคะ เนื้อหาล้วนๆเลยค่ะ แล้วแต่ว่าเป็นเป็นเป็นเนื้อหาที่มีความสำคัญกับทุกๆท่านนะคะ เรื่องแรกเลยค่ะ ใครไม่รู้จักเรื่อง ไอ ที เอ บ้างคะ ไม่มีนะคะ นี่ตอบทันทีเลย เพราะว่าทุกหน่วยงานจะต้องทำเรื่องนี้นะคะ เอ่อ เช้านี้นะคะเราจะเอ่อฟังการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการและการประเมินคุณธรรมคุณธรรม ไอ ที เอ นะคะ มีท่านดรภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัสธรรมรงค์นะคะ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาเป็นวิทยากรให้กับพวกเรานะคะ ส่วนช่วงบ่ายค่ะ เอ่อ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ จะเป็นเรื่องวินัยการดำเนินการทางวินัยนะคะ มีท่านสุทธิวัฒน์มาศพันธ์นะคะ รองอธิบดีศาลปกครองกลางนะคะ เป็นวิทยากรค่ะ ส่วนในภาคค่ำนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ จะเป็นเรื่องการบริหารงานเลขานุการในองค์คณะบุคคลค่ะ โดยท่านดรสุประชัยจันปุ่ม ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ
ครับก็เป็นวิชาที่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับเราสามารถนำไปใช้ได้โดยเฉพาะช่วงนี้เทศกาล ปีใหม่ เพราะฉะนั้นนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับก็ no gift policy ก็คืองดหรือรับการให้ของขวัญในช่วงงานเทศกาลที่เกี่ยวกับการปฏิบัติงานเพราะฉะนั้น ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้เข้ารับการพัฒนาเชิญที่ห้องครับ
ค่ะผู้รับการพัฒนาทุกท่านคะขณะนี้วิทยากรพี่เลี้ยง น่าจะครบมากกว่าท่านแล้วนะคะเพราะว่า แปดโมงสามสิบห้า แล้วนะคะสังเกตมาสามวันแล้วนะคะรบกวนทุกท่านที่เข้ารับการพัฒนานะคะการตรงต่อเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ เอ่อ เราค่อนข้างจะเข้มงวดจริงๆอ่ะถ้าเราเลทหนึ่งวันห้านาทีต่อไปก็จะเป็นอีกห้านาที แล้วก็วันนี้เป็นเมื่อวานเมื่อวานนี้ฉันสังเกตดูนะคะ
เรา ต้องให้ต้องเราไปเรียกต้องรอบ
เหลืออีกหนึ่งนาทีน่ะจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในห้อง แต่วันนี้เลยไปเจ็ดนาทีแล้วนะคะ เจ็ดนาทีแล้ว ท่านโปรดสำรวจว่ากี่เปอร์เซ็นต์ในห้อง แล้วแบบนี้เราจะอบรมร่วมกันอย่างไรต่อไปคะ กฎกติกาคืออะไรคะ จริงๆนะวันนี้เมื่อเราต้องพร้อมที่จะให้เพื่อน Morning Talk แล้วถูกต้องไหมคะ คน Morning Talk แต่ต้องยืนอยู่ข้างหน้าแล้ว อันนี้ท่านถ่ายรูปท่านเชิญกลับก่อนได้ค่ะ อ๋อ Morning Talk ขอขอโทษด้วยค่ะ จริงๆแล้ววันนี้นะคะ ท่านประธานกลุ่มทุกกลุ่มจะต้องดูแลลูกน้อง ดูแลสมาชิกในทีมนะคะ ให้กลับมาขออนุญาตให้เข็มยาวถึงเลขแปดค่ะ ต้องขออภัยทางทีมจัดด้วยนะคะ เพราะว่าเรียนสังเกตมาหลายวันแล้วในฐานะวิทยากรพี่เลี้ยงเราก็เริ่มไม่สบายใจ อ่าเรียนขอขอเชิญประธานกลุ่มนะคะ ที่มาแล้วตามสมาชิกค่ะ
ต้องไปตามเลย ไปตามในตามในกลุ่มไลน์
ท่านพูดเลยครับ
ครับครับเริ่มเลยไหมครับ <laughs> เริ่มเลยไหมครับ <laughs> อ่าโอเค เวลาเหลือน้อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเลยครับ
อ่า
ตามเลยครับ
อ่าวันนี้วันนี้นะครับก็อยากให้ดูเริ่มต้นที่ภาพเมื่อวานนี้ครับกิจกรรมเมื่อวานนี้ครับก็ดูว่าพวกเราสนุกส้นานกันทั้งวัน
ร่วมมือกั นเพื่อสิ่งนั้นที่ยิ่งใหญ่จะเป็นได ถ้าเราช่วยกัน
บรรยากาศ ดูว่าแต่ละคนทำอะไรบ้างนะครับ
แค่มีเธอ
เมื่อวานนี้ก็สนุกสนานกันเต็มที่
แค่มีฉัน ก็เท่านั้นฝันคงเป็นไป
บรรยากาศการเรียนรู้เราเราแอบเก็บภาพไว้ครับ
อย่างที่ใจอยากให้เป็น สุดขอบฟ้า
นี่คือธรรมชาติแต่ละท่านไม่ได้ตั้งตัวนะครับ
ที่แสนไกล จะแห่งไหนที่ใด
ก็ดูว่าถ้าเวลาไม่ได้ตั้งตัวเราเป็นแบบไหน
ถ้ามีเธอไปจะมีฉันเป็นเพื่อนใจอย่าหวั่นไหวให้เธอเชื่อฉันร่วมมือกันเพื่อสิ่งนั้นที่ยิ่งใหญ่จะเป็นได้ถ้าเราช่วยกันแค่มีเธอ แค่มีฉัน ก็เท่านั้นฝันคงเป็นไป อย่างที่ใจอยากให้
ครับขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราด้วยครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกเราได้เรียนรู้หลายๆอย่างก่อนที่จะสรุปเนื้อหานะครับสักครู่หนึ่งเรามี วิทยากรพี่เลี้ยงของพวกเราที่ดูแลพวกเราตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งวันนี้นะครับก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ ท่าน นันสพรนินอรุณครับท่านเป็นศึกษาธิการจังหวัด ระยองครับ ข้อมูลผิดในในในข้อมูลผิด
ระนองครับ
ระนองระนองถูกไหมครับ ระยอง
ระยอง
<laughs> แล้วก็ท่านนภาพรพงษ์ชันครับจากกทมสองครับ ก็เอาเอาเอาภาพสวยๆมาตัวจริงอยู่ตรงนั้นนะครับตัวจริงอยู่ด้านนั้นครับแล้วก็มีน้อง ดวงกมลศรีจรุนสิทธิ์ครับเป็นน้องวิทยากรผู้ช่วยครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้อ่านี่ครับ สามท่านจะบริการพวกเราดูแลช่วยเหลือจนกระทั่งจบหลักสูตรนะครับช่วงนี้ก็เป็นระยะของการปริยัติแล้วก็จะไปปฏิบัติแล้วก็ไปปฏิเวทรอบที่สุดท้ายนะครับ ท่านท่านจะพูดอะไรไหมครับช่วงนี้จะพูดอะไรไหม
ยังครับเอาเลยครับ
ตกลงกันไว้ว่าถ้าจะ พี่เขาบอกว่าถ้าจะให้พูดให้บอก ก็ เรามีสโลแกนของพวกเรานะครับพอมารวมกันเราก็ใช้สโลแกนว่าหนึ่งทีมหนึ่งเป้าหมายเพื่อเด็กไทยพัฒนาครับนี่คือสมาชิกในกลุ่มครับ ตอนแรกก็กะจะเอาตัวจริงมามารวมกันตรงนี้ก็กลัวจะเสียเวลาก็เลยเอาภาพให้ดูเลยครับก็ มาจากทุกภาคนะครับกลุ่มของพวกเรามาจากทุกภาคเลยรวมกัน นะครับ อ่ะเชิญเลยครับเมื่อวานนี้เรียนอะไรบ้างครับ
โอเคครับ ครับก็เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เราได้รับความรู้จากท่านวิทยากรนะที่ ซึ่งมีเนื้อหาที่สำคัญนะครับ ทั้งวันนะเริ่มตั้งแต่ภาคเช้านะครับก็เป็นเรื่องของการคิดเชิงกลยุทธ์หรือการคิดในเชิงยุทธศาสตร์นะครับซึ่ง ก็ได้รับความรู้จากท่านวิทยากรที่เรียกได้ว่าเป็นครูใหญ่นะครับครูใหญ่ของ นักบริหารการศึกษาก็คือท่านสุรินทร์มั่นประสงค์นะครับอดีตผู้ช่วยเลขาธิการ เลขาธิการกพฐนะครับซึ่งก็ เป็นนักคิด เชิงกลยุทธ์ที่มีหลักการคิดที่แหลมคมเนาะเป็นตัวอย่างเมื่อวานเนี่ยที่ท่านได้มา ได้นำเสนอพวกเรานี่ก็เป็นตัวอย่างที่มีความแหลมคมในเชิงความคิดนะที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัติได้จริงนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อหาที่ท่านได้นำเสนอก็คือเรื่องของ โอ เค อาร์ เอส นะครับ Objective and Key Result นะครับซึ่งเป็นระบบบริหารจัดการที่เน้นในเรื่องการตั้งเป้าหมายแล้วก็ การติดตามผลเฉพาะสิ่งที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่าง เป็นการสร้างแรงจูงใจจากภายในนะครับซึ่ง ท่านก็ได้ยกตัวอย่าง ที่ทำให้เราเห็นภาพเนาะบางคนก็อินไปกับตัวอย่างเนาะอย่าง ตัว O หรือตัว วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายเนี่ยนะครับก็คือเป็นโสดว่างั้นนะครับ ตัว เค อาร์ เอส เนี่ย คือผลลัพธ์นะครับผลลัพธ์ของ ที่สำคัญของจะทำยังไงถึงจะเป็นโสดก็คือ อ่าต้องหย่ากับเมียหรือเมียตายเนาะ เพราะฉะนั้นก็คิดกิจกรรมที่สำคัญก็ตัว เค เอ นะครับกิจกรรมที่ทำยังไงเมียจะหย่ากับเมียหรือทำไงจะเมียจะตายอย่างนี้นะครับก็ทำให้เรา หลายท่านก็เห็นภาพแล้วก็อินไปด้วยเนาะบางคนไม่คิดต่อนะ อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ เราได้เรียนรู้จากท่าน นะครับ แล้วก็หัวใจสำคัญของการทำงานร่วมกันของ ท่านผู้บริหารเขตแล้วก็ท่านศึกษาธิการจังหวัดก็คือเรื่องของ มีสี่หลักด้วยกันก็คือหนึ่งนะครับ Open นะครับสอง Connection นะครับ สามก็ Balance Win Win นะแล้วก็สุดท้ายก็คือ เราก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ Grow Together นะครับอันนี้เป็น ภาคเช้านะครับส่วนในภาคบ่ายนะภาคบ่ายก็จะเป็นการเรียนรู้อีกทักษะหนึ่งที่มีความสำคัญคือทักษะการสื่อสารในเรื่องของ ภาษาอังกฤษนะเมื่อวานก็ตื่นเต้นเนาะ กลัวว่า <laughs> จะจะโดนหรือเปล่า <laughs> ก็ตื่นเต้นแต่ว่าเราก็ได้มีโอกาสในการที่จะฝึกทักษะในเรื่องการใช้ภาษาอังกฤษนะซึ่ง ค่อนข้างจะ เป็นเรื่องที่เราอาจจะกลัวเนาะ อย่างผมอยู่อยู่เชียงใหม่อยู่เชียงใหม่เขตหกนะครับจอมอำเภอจอมทอง ดอยอินทนนท์ฝรั่งก็จะเยอะหน่อย <laughs> ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับบางทีแล้วก็ครูรวมครูอาสาอะไรพวกนี้นะครับเราก็มีโอกาสได้ พูดคุยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสในการที่จะมาฝึกทักษะตรงนี้นะครับอาจจะเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะกิจกรรม บิงโกที่เราได้ มีโอกาสได้สื่อสารด้วยภาษาอังกฤษกับเพื่อนๆในห้องนะครับตรงนี้นะครับ
ครับ อาจารย์ ท่านรอสอสิงหราชน้อมเนียนเมื่อวานเมื่อวานนี้สิ่งที่เราน่าจะเรียนรู้มากที่สุดจากท่านก็คือเทคนิควิธีการนะครับในการนำเสนอแล้วก็มาช่วงเย็นครับเมื่อวานนี้ช่วงเย็นครับเราก็ได้เรียนรู้การตัดต่อวิดีโอโดยใช้โปรแกรม CapCut นะครับซึ่งหลายๆท่านก็ได้ทำทำทำเป็นแล้วนะครับเราก็ไปฝึกแล้วก็เพื่อเป็นการ ให้เกิดทักษะในการทำนะครับ ก็ กิจกรรมของพวกเราโดยสรุปเมื่อวานนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับพอช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านวิทยากรพี่เลี้ยงได้สรุปกิจกรรมครับผมเรียนเชิญครับ
ครับ ครับผม เชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะทางกลุ่มเจ็ดแล้วก็ สวัสดีทาง ผู้อำนวยการเขตนะคะแล้วก็ว่าที่ผู้อำนวยการเขตคนใหม่ป้ายแดงนะคะตลอดจนท่านศึกษาธิการจังหวัดแล้วก็ โดยเฉพาะทีมงานวิทยากรพี่เลี้ยงคือบาอาจารย์ทีมงานทุกท่านนะคะก็ ระนองไประยองนะคะ ปรับ mindset ใหม่นะคะ ผู้ว่าบอกว่ากรมเนี่ยออกคำสั่งง่ายมากเลยสำหรับคุณนะคะวันที่ไปรายงานตัววันแรกไม่ต้องทำอะไรเลยเปลี่ยนตัวนอเป็นตัวยอตัวเดียวเสร็จเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการเป็นผู้บริหารนะคะเห็นว่าเราจะได้ประสบการณ์จาก อย่างเช่นท่านอาจารย์ต่างๆมากมายแล้วก็วันนี้ด้วยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะนำไปประยุกต์สำหรับตัวเรายังไงนะคะในการทำงานเพราะเราแต่ละคนน่ะจะมีบทบาทหรือว่ามีบุคลิกมี characteristic หรือวิธีการของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันบางคนเก่งลูกเสือก็ปล้ำเล่นเรื่องลูกเสือบางคนชอบยุวกาชาดบางคนชอบเรื่องเด็กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยเฉพาะผอเขตนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งเราต่างๆเหล่านี้นะคะเราจะทำยังไงการเรียนรู้ยอมรับปรับตัวการปรับให้เหมาะกับเรานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าถึงเข้าใจพัฒนาเข้าถึงคืออะไรบริบทใน จังหวัดของเรา champion product คืออะไรผู้ว่าเป็นไงคณบดีหรือว่าแรงดึงพลัง empowerment อยู่ตรงไหนนะคะเราต้องหาให้พบนะคะว่าใครเป็นจุดพลังที่สำคัญทำให้เราก้าวไปสำเร็จข้างหน้านะคะเราต้องเข้าถึงคนในองค์กรเราด้วยเพราะว่าต้องยอมรับว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์ที่สุดนะคะพี่เนี่ยย้ายมาน่าจะ หกเจ็ด แห่งแล้วมั้งสุราษฎร์ชุมพรน่านสระแก้วระนองระยองนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าคนมากคนน้อยคนมากก็ไม่ต้อง ลำพองใจคนน้อยไม่ต้องน้อยใจนะคะพี่อยู่ระนองคนสิบสี่คนรับครม.สัญจรมาแล้วเพราะฉะนั้นในการทำงานตรงนี้นะคะในการทำงานร่วมกันอยู่ที่เราจะสามารถดึงพลังทีมงานในในหน่วยงานนะคะเราต้องเชื่อว่าทุกคนอยากเป็นคนสำคัญทุกคนอยากได้ความรักทุกคนอยากประสบความสำเร็จทั้งนั้นทุกคนนะคะ พี่เองก็ถ้าอยากสวยอยากอะไรเนี้ยเราก็อยาก สวยกว่าเก่าสาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยสดใสกว่าเดิมชอบอยู่แล้วแหละนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกคนอยากประสบความสำเร็จแต่ทำยังไงเราจะดึงศักยภาพและรู้จักเขา บุคลิกลักษณะที่เขาเดินมาแต่ละวันเนี่ยผู้บริหารต้องสังเกตสังกาเข้าใจ เขาเคยสวยทุกวันวันนี้ทำไมหัวฟูทำไมมาวันนี้รู้สึกซีซี่เซียวเซียวไปต้องเข้าไปทักไปปลอบใจไปให้กำลังใจนะคะเราอย่า ให้ความสำคัญกับคนที่เก่งดีแล้วมาหาเราทุกวันนะคะบางคนเนี่ย present เฟซเก่งมาหาตลอดเลยเช้ามาสวัสดีค่ะท่านศึกษาสวัสดีค่ะท่านเจ้านายสวัสดีค่ะท่านผอเขตแต่มีบางคนก็ซุกตัวอยู่ในมุมเงียบโดยที่ไม่เคยมาหาเราเลยเพราะฉะนั้นท่านต้องเดินไปเดินไปแล้วก็ดูที่มันเป็นจุดอับจุดเปลี่ยวอะไรบ้างนะคะว่ามีอะไรอันนี้เข้าใจเข้าถึงทีนี้เข้าถึงเนี่ยในส่วนของเราแล้วก็ในส่วนของในบริบทของทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเราต้องเข้าถึงตั้งแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่ง วิทยากรก็บรรยายหลายท่านแล้วนะคะว่าเราจะต้องเข้าถึงใครบ้างนะคะและก็บางอย่างเราก็ต้องเรียนรู้รอบๆนะคะกระทั่งยามหรืออะไรส่วนใหญ่ให้ข้อมูลเราได้ทั้งหมดแม่บ้านพนักงานขับรถเนี่ยดีที่สุดเลยนะคะเพราะขับมาหลายคนมีประสบการณ์เยอะนะคะเรียนรู้ได้ทั้งนั้นคนที่อยู่ข้างสำนักงานทุกคนนะคะ ไปในงานเกี่ยวกับกิจกรรมบำบัดทุกข์บำรุงสุขก็คุยกับชาวบ้านชาวเมืองดูซิว่าเขาขายอะไรทำอะไรแล้วที่สำคัญก็ไปคุยกับนักเรียนอะไรต่ออะไรเพื่อเข้าถึงซึ่งท่านผู้อำนวยการเขตเนี่ยแต่ละท่านก็มีความเชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้อยู่แล้วยิ่งหลายคนที่ เป็นครูมาก่อนเป็นรองผู้อำนวยการ ออยู่ในระดับสถานศึกษามาก่อนเนี่ยจะมีความใกล้ชิดแล้วก็มีเทคนิคที่ดีนะคะแล้วจากนั้นก็ รวมใจเป็นหนึ่งนะคะพัฒนาร่วมกันระหว่างศึกษาธิการจังหวัดผอเขตมีอะไรก็ระดมทรัพยากรร่วมกัน สิ่งที่สำคัญน้องสุเนศยังถามพี่ว่าหลักการมีส่วนร่วมยังไงนะคะถึงทำงานได้ประสบความสำเร็จบางครั้งเนี่ยการมีส่วนร่วมเราวัดได้ยังไงนะคะ บางคนเนี่ยร่วมแสดงความคิดเห็นมาที่ไรร่วมแสดงความคิดเห็นตลอดเลยนะคะไม่ได้หยุดนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็ร่วมอะไรอ่ะร่วมแสดงความคิดเห็นร่วมคิดร่วมทำและที่เราจะมองเห็นได้ดีที่สุดก็คือ เอาระดมทรัพยากรใครมีอะไรเขตมีคนมีศึกษานิเทศมีทีมงานมีโปรเจคเตอร์มีอะไรร่วมเข้ามามีรถตู้นะคะยิ่งในงานที่ต้องระดมหนักๆเนี่ยต้องใช้เยอะเลยเพราะฉะนั้น วันนี้ก็เลยฝากไว้สิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำงานร่วมกันก็คือความรัก ความรักเนี่ยจะเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาและช่วยเยียวยาทุกสิ่งนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับนี่คือผู้ที่ดูแลพวกเรามาตั้งแต่วันแรกนะครับ แล้วก็ท่านก็ดูแลพวกเราอย่างใกล้ชิดใครไม่มานั่งประจำที่ท่านก็ไปถามว่าไปไหนหายไปไหนลาหรือยังเป็นไงต้องไปตามให้มาลาถ้าใครไม่อยู่ ครับก็ขอบพระคุณมากนะครับท่านครับ ในช่วงนี้เรายังมีเวลาในระหว่างที่รอท่านวิทยากรนะครับผมและคณะทีมงานได้พูดคุยกันเราได้ประเด็นประเด็นหนึ่งครับท่านอยากจะมานำเรียนกับท่านผู้บริหารการศึกษาทุกท่านนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ตัวแล้วทุกคนสัมผัสได้ง่ายๆแล้วได้ข้อคิดมีประโยชน์มากครับก็คือเพลงครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ร้องนะครับเราจะฟังอย่างเดียวครับฟังแล้วเราก็จะคิดตามเนื้อเพลงต่อไปนี้นะครับ เป็นเพลงที่มาจากศิลปินดังนะครับไม่ทราบว่าท่านเคยได้ฟังหรือยัง ไม่ไป อันนี้ตอนจบครับตอนจบมาก่อน <laughs> อันนี้ก็ เห็นเด็กเขาทำครับก็เลยเลียนแบบเขา ก็เลยลองลองไปทำดูก็ ก็น่ารักดีนะครับพี่คิดว่าแต่ละกลุ่มลอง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 ดู อ่า โอเคครับ อ่ะอยากให้ลองฟังเพลงนี้ครับท่านครับไม่ทราบว่าเคยได้ยินกันหรือยังฟังเนื้อหานะครับฟังเนื้อหาดีๆครับ ขออนุญาตเพิ่มเสียง มารีวันหน้านะครับคนร้อง ฟังเนื้อหาดีๆครับแล้วเราก็จะได้ข้อคิดดีๆไปใช้ครับ
มีอำนาจอยู่ในมือถือเอาไว้ให้เป็นมันไม่ใช่ของเล่นกระเด็นกระดอนมาหลายราย มองอะไรให้สูงสูงอย่าเป็นยุ่งกรีดกรายมันไม่ใช่ของง่ายความเป็นความตายของผู้คน มองอย่างนกบินอย่างนกและเป็นดังนกที่นำพาศรัทธาแผ่นดินไว้ มองให้ถึงไปให้ถึงและทำให้ถึงแด่ผู้คนผู้ยังตั้งตารอ ความศรัทธาของผู้คนใช่ว่าปล้นหรือขอต้องทำงานสารก่อใช่รอใช่ฝันแต่ล้มลง เธอคือนกที่บินสูงอย่าสูงเกินต้านลมแผ่นดินร้าวระทมทุกตรมทับถมทนทวี มองอย่างนกบินอย่างนกและเป็นดังนกที่นำพาศรัทธาแผ่นดินไว้ มองให้ถึงไปให้ถึงและทำให้ถึงแด่ผู้คนผู้ยังตั้งตารอ
เอ่อเป็นของฝากจากกลุ่มที่เจ็ดนะครับท่านครับ เป็นเนื้อเพลงดีๆที่อยากจะฝาก เอ่อเราไปฝากเปิดเปิดให้ผู้บริหารโรงเรียนฟังก็ดีครับ เพราะว่าเนื้อหาเป็นเนื้อหาที่ให้ข้อคิดดีมากสำหรับการเป็นนักบริหารนะครับ
มองอย่างนกบินอย่างนกและเป็นดังนกที่นำพาศรัทธาแผ่นดินไว้ มองให้ถึงไปให้ถึงและทำให้ถึงแด่ผู้คนผู้ยังตั้งตารอ ความศรัทธาของผู้คนใช่ว่าปล้นหรือขอต้องทำงานสารก่อใช่รอใช่ฝันแต่ล้มโลง เธอคือนกที่บินสูงอย่าสูงเกินต้านลมแผ่นดินร้าวระทมทุกตรมทับถมโทนทวี มองอย่างนกบินอย่างนกและเป็นดังนกที่นำพาศรัทธาแผ่นดินไว้ มองให้ถึงไปให้ถึงและทำให้ถึงแด่ผู้คนผู้ยังตั้งตารอ มองอย่างนกบินอย่างนกและเป็นดังนกที่นำพาศรัทธาแผ่นดินไว้ มองให้ถึงไปให้ถึงและทำให้ถึงแด่ผู้คนผู้ยังตั้งตารอ มองอย่างนกบินอย่างนก
ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับพี่น้องเรานะครับว่า
และเป็นดังนก ที่นำพาศรัทธาแผ่นดินไว
การเป็นผู้บริหารก็ถ้าไปตามเนื้อเพ้ลงนี้ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมชอบประโยคที่บอกว่าความศรัทธาของผู้คนใช่จะปล้นหรือขอขอไม่ได้ครับความศรัทธาขอให้ศรัทธาทำไม่ได้อยู่แล้ว ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ ในนามของกลุ่มที่เจ็ดนะครับก็ขอฝากก่อนจบนะครับเรามีสโลแกนในมีสโลแกนประจำกลุ่มนะครับอย่างที่ได้นำเสนอเมื่อสักครู่นี้เอาอีกสักรอบนึงครับ ขออีกสักรอบนึงครับ ครับ ดูเอาเอาอีกสักรอบนึงขออีกรอบนึงผู้สูงอายุทำเป็นยังไง ขอบคุณมากครับกลุ่มที่เจ็ดครับ
ครับ
หนึ่งทีมหนึ่งเป้าหมายเพื่อเด็กไทยพัฒนาผมและท่านวิรศักดิ์คำล้าน
ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอเรียนเชิญสมาชิกกลุ่มเจ็ดนะครับแล้วก็ วิทยากรพี่เลี้ยงนะครับร่วมกันบันทึกภาพครับ
ค่ะในช่วงที่รอทางกลุ่ม Morning Talk ได้บันทึกภาพนะคะ ขออนุญาตเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับ ท่านที่จะวันนี้จะมีช่างมาวัดตัวนะคะ วัดชุดสูท